ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสปสชเขตหนึ่งร่วมกับมแม่ฟ้าหลวงปฏิบัติการเชิงรุกออกแก้ปัญหาสุขภาพฟันให้กับชุมชนในพื้นที่อำเภอเวียงชัยเจียงไฮ้เนอ <laughs> จะบอกฮือ
ฟันดี
มีสุข
โอ้ยปวดฟัน ทุกวันโรคภัยมาเยี่ยมบ้าน
ถ้าฟันไม่ดี
ปวดฟัน
สปสช
ช่วย
ช่วยท่านได้ฟันเป็นปัญหาใหญ่ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้สปสชเขตหนึ่งที่ดูแลแปดจังหวัดภาคเหนือเปิดปฏิบัติการเชิงรุกจัดรถโมบายออกให้บริการปัญหาทันตกรรมกับผู้คนนอกพื้นที่โดยร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์มแม่ฟ้าหลวง
ที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าอัตราการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมมีไม่ถึงร้อยละสิบสปสชหาวิธีการเอาบริการไปหาประชาชนเราเริ่มแล้วโดยใช้รถทันตกรรมเคลื่อนที่
ที่เห็นเป็นโรงเรียนบ้านเมืองชุมของอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
กลัวไหมครับ เหมือนลุงเลยลุงก็กลัว
ทั้งนี้มีหลายส่วนงานเข้าร่วมโดยเฉพาะโครงการทันตกรรมพระบรมราชชนนี
โรงพยาบาลชุมชนรู้ความต้องการของพื้นที่เขาเลือกจุดที่จะไปโดยที่เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าในแต่ละปีเราออก ยี่สิบสี่ ครั้งเกิน สิบแปด อำเภออยู่แล้ว
การนี้มีจิตอาสาจากภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมด้วย
ต้องการให้ประชาชนเข้าถึงบริการกลุ่มเปราะบางบนดอยเด็กนักเรียน
การเข้าถึงของเด็กทั้งหมดในระยะเวลาอันสั้นได้ครอบคลุม
ปัญหาการเข้าถึงบริการด้านทันตกรรมยังเป็นเรื่องใหญ่ของประชาชนที่แม้จะถือสิทธิ์บัตรทองแล้วขณะที่นักศึกษาแห่เข้าสมัครเรียนทันตแพทย์ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงปีนี้ สองพัน คนแต่รับได้เพียง สี่สิบสอง คน
เรามา สี่ห้า วันเนี่ยเราทำไปได้แล้วหกร้อยกว่าคนเด็กพวกนี้เนี่ยโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยยากมากครับเพราะฉะนั้นการทำเชิงรุกแบบนี้มันจะช่วยให้เด็กเนี่ยเข้าถึงบริการได้ได้ดีขึ้น
เขย่าความร่วมมือหน่อยครับให้มันข้น <laughs> สำเร็จไหมครับ
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่ารู้ทันปัญหาดีกว่าตามแก้ปัญหาสปสช.รุกไล่เรื่องนี้อยู่ครับ
พวกเราโอเคไหม
Yes. Yes. Yes.
วันนี้ดีใจหนักหนาที่ผมได้มาเชียงรายตั้งแต่ปีกายก็ได้กลับมาวันนี้เหนือสุดยอดสยามนามนั้นคนรู้กันดีวันหน้าจะมาอีกที่มหาน้องปี้ตี้เจียงไฮ้
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณปัญหาในช่องปากเป็นกันได้ทุกคนป้องกันเท่านั้นจึงจะเห็นผลโรงเรียนเมืองชุมอำเภอเวียงชัยจังหวัดเจียงไฮ้เนอ <laughs> จะบอกฮือ
วันหน้าจะมาอีกที่มหาน้องปี้ตี้เจียงไฮ้